นี่ค่ะเป็นโอกาสดีนะคะ วันนี้เราขับรถผ่านก็ได้เห็นพี่ๆพี่ป้าน้าอานะคะ เขากำลังเกี่ยวข้าว ซึ่งเป็นนาปีนะคะ อันเนี้ยก็คือ1ปีเกี่ยวครั้งเดียวนะคะ เป็นนาข้าวของทางภาคใต้ไปดูเลยค่ะ เขาเกี่ยวมือ
นี่ก็เป็นวิธี ชีวิตการทำนาของชาวเกาะลันตานะครับนี่ก็เป็นเกาะลันตาหน่อยที่เขาเรียกหมู่บ้านลังซอด
หลังสอด
ใช่ครับมาลังซอด
หมู่บ้านหลังสอดนะคะ
ครับ ก็ในอำเภอเกาะลันตาเนี่ยในอดีตจะวิถีชีวิตเนี่ย จะทำนาทำลาย นะครับแต่ว่าโดยบริบทของการท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ35ปีเนี่ยทำให้หน้าหลายๆนาข้าวหลายข้าวเนี่ยเริ่มหายไป ตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่ก็ยังเหลืออยู่ที่ บ้านลังซอด นะครับตำบลเกาะลันตาน้อย นะครับเดี๋ยวจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขายังรวมตัวกันอยู่ นะครับเป็นการเป็นครับ
อ๋อเกี่ยวก็คือเกี่ยวด้วยมือเลยค่ะ
ก็ใช้เขี้ยวเกี้ยวครับแต่ถ้าเป็นข้าวลายนี่ก็ใช้แกละ ในการเก็บ
แกละนี่คือยังไงนะคะ
แกละนี่ก็ จะเป็นมีดใบมีดเล็กๆนะครับแล้วก็มีไม้ไผ่ขัดอยู่ตรงกลาง ก็จะเป็นแกละ
อ๋อแกละ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้นี้ก็จะเป็นพันธุ์ข้าวสายพันธุ์พื้นเมืองครับ
พื้นเมืองก็คือ
ครับก็เป็นพันธุ์79ครับ
1,079
79
โอเค
ครับ ก็จะมีอีกเกาะหนึ่งก็คืออยู่ที่ ลาปูนะครับเขาจะข้ามเฟอร์รี่ข้ามแพขนานยนต์ไป ครับก็จะมีอีกจุดตรงนั้นคือบ้านลาปู
ก็หลักๆก็จะมี2จุดตรงนี้
ครับก็จะเป็นที่หัวหินตรงนั้นก็จะเป็นอำเภอเกาะลันตาเหมือนกันแต่คนละตำบลกัน ตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของตำบล เกาะกลางนะครับ ตอนนี้ที่ยังคงเหลืออยู่ก็เหลือแค่2ตำบลก็คือตำบลเกาะกลางกับตำบลเกาะลันตาน้อย
เกาะกลางกับเกาะลันตาน้อยนะคะ
ครับ ครับแต่ถ้าย้อนกลับไป35 ปีถึง50 ปีก่อนเนี่ยในเกาะลันตานี้จะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ นะครับเกาะลันตาแยกเองก่อนหน้าจะมีการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นเมืองของอู่ข้าวอู่น้ำก็ จะมีการทำเกษตรกรรมนะครับก็มีนาข้าวมา
ก็ทำเกษตรกรกัน
70-80% แต่พอมีการท่องเที่ยวเข้ามานาข้าวก็ได้หายไป
ค่ะก็ไปทำท่องเที่ยวกันซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ก็กลายเป็นการท่องเที่ยวที่มา ครับก็บางส่วนก็ไปทำบ่อกุ้งเป็นอะไรอย่างนี้มากขึ้นครับ
ค่ะ
นาก็ถูกทุ่มไป ครับก็กลายมาเป็นอาคารพาณิชย์เป็นอะไรแท้ด้วยนะครับก็ยังคงให้เห็นว่าวัฒนธรรม
ค่ะ
วิถีชีวิต ของชนบทนะ ในอดีตก็จะมีอยู่ที่เกาะ เกาะลันตาน้อยแล้วก็ที่เกาะกลาง
อืม ค่ะ
นะครับที่สองจุดนี้ทางคงเห็น วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าๆอยู่บ้างนะครับที่ยังคงหลงเหลืออยู่
อืม วันนี้มาโชคดีได้เห็นเกี่ยวข้าวกันสดๆเลยนะคะ
ครับ แต่ถ้าก่อนหน้านี้ถ้าเรามา สัก 4-5 เดือนก่อนนะก็จะเป็นช่วงที่ว่าเขาว่านไถ ครับก็จะเป็นการไถด้วยควาย
อ
ครับใช้คืวายในการไถนาครับในการปักดำก็ปักดำโดยคน
ม ใช้ควาย ด้วยคน
ครับ
ไม่ได้ใช้
เครื่องจักรอะไรเลยครับ
เครื่องยนต์เลยเครื่องจักรไม่ได้ใช้เลย นี่ค่ะเป็นวิถีชีวิต แบบดั้งเดิมจริงๆ เคียวเกี่ยวด้วยมือนะคะ
ในช่วงฤดูแล้งก็หน้าจากหน้าเนี่ยเขาหน้าข้าวจะพันเป็น ทำสวนแตงโมเป็นไร่แตงโม
สวนแตงโมอืม
ครับ ทางจีนนี่เขาเรียกแตงจีนครับ
แตงจีน
ครับ
แล้วมันเหมือนกับแตงโมไหมคะ
เหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะสายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยแตงจีนก็เป็นพวกแตงจินตลาอะไรพวกเนี้ยเปลือก
อ๋อ
เขาจะออกสีเขียวเข้มออกไปทางสีดำมากกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ครับตอนนี้มันก็มีหลายสายพันธุ์ดีกว่า
อืม
ได้การปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ปรับปรุงสายพันธุ์มากขึ้น ครับ
อืมโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะนายหัววันนี้ได้ความรู้
ครับครับด้วยความยินดี
เพิ่มเติม
ยิ่งครับผมครับผมอยากได้มาเห็นวิถีชนบทของคนเกาะลันตาด้วยว่าเรื่องดั้งเดิมเขาอยู่กันแบบไหน
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ